เมื่อเรนะจังสาวชาวญี่ปุ่นทึ่งในชนบทของประเทศไทย สาวชาวญี่ปุ่นคนนี้เขามาเที่ยวกับเพื่อนชายของเขา และได้หอบเอาความสุขและความประทับใจที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยในครั้งนี้ สวัสดีค่ะแฟนๆชาวคอมเมนต์ทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆไปชมสาวชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ได้หลงเมืองไทยได้มาเที่ยวเมืองไทยในอุทยานแห่งชาติภาคอีสานของเมืองไทย อุทยานแห่งนี้เป็นอุทยานดอกกระเจียวบานที่สวยที่สุดในภาคอีสานของไทยก็ว่าได้นะคะ ในคลิปนี้หากแอดพูดผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปนี้เรามาติดตามผลงานของเรนะจังกันค่ะ ว่าเขาจะไปเที่ยวแห่งไหน เขาจะไปยังไงในภาคอีสาน เพราะว่าการเดินทางมาภาคอีสานนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย จะไม่เหมือนในกรุงเทพมหานครของเรานะคะ ไปรับชมกันว่าพวกเขาจะไปที่ไหนในชนบท จะเจออะไรบ้าง จะสนุกแค่ไหนกับการผจญภัยในครั้งนี้ค่ะ และแอดก็ยังมีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ และชาวไทยมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคอมเมนต์เรามาดูการเดินทางของเรนะจังว่าเขาจะไปยังไงกันค่ะ ลีน่าจังนี้เป็นสาวชาวญี่ปุ่น เขามีช่อง YouTube ของเขา ในแต่ละครั้งที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็จะลงในช่อง YouTube ด้วยนะคะทุกท่าน ก็ขอขอบคุณลีน่าจังด้วยที่ทำให้เราได้รู้จักและก็ได้รับข้อมูลดีๆนำมาฝากพี่น้องของเราด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าลีน่าจังเขาจะไปยังไงกัน ภาพที่เห็นอยู่นี้เรน่าจังกำลังเดินไปหากระต่าย ซึ่งชาวบ้านในละแวกนั้นเขาเลี้ยงกระต่ายไว้ชมเชยกันนะคะ ทุกคนที่นี่เป็นสถานที่พักนะคะ พูดง่ายๆก็คือรีสอร์ทนะคะ ทุกคนเรน่าจังได้มาพักที่รีสอร์ทนะคะ แล้วก็รีสอร์ทของเขาก็จะมีดอกกระเจียว เพราะว่าในจังหวัดชัยภูมินี้เขาจะมีดอกกระเจียวไว้อยู่ในเอ่อในอ่างเขาจะปลูกไว้ในอ่างไว้ชื่นชมนะคะ ทุกคนเพราะว่าพื้นที่ตัวนี้เขาจะมีทุ่งดอกกระเจียวบานนะคะ และเรน่าจังได้ตื่นเต้นที่สุดที่ได้เห็นต้นทุเรียนนะคะ ทุกคนดูเขายิ้มแย้มแจ่มใสมากต้นทุเรียนอยู่ในภาคอีสานของเราก็มีนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ทุกคนดูเขามีความสุขมากๆในการมาชนบทในครั้งนี้นะคะ ซึ่งทางญี่ปุ่นของเขาจะไม่มีแบบนี้ค่ะ ทุกคนต่อไปเขาจะไปเที่ยวที่ไหนไปดูกันนะคะ การผจญภัยในครั้งนี้เรนะจังดูมีความสุขมากในการท่องเที่ยวป่า เขามากันแค่สองคนเท่านั้นนะคะ ทุกคนดูนะคะว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง ในขณะที่ทางภาคอีสานของเราก็ไม่มีสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวอะไรเลย มีแต่พวกเกษตรกรรมนะคะ ทุกคนทางภาคอีสานเขาจะปลูกพวกมันสำปะหลังบ้าง ทุเรียนบ้าง ข้าวโพดบ้าง เงาะบ้างนะคะ นี่คือทางภาคอีสานเขามี อาชีพทำเกษตรกรรมแบบนี้ ขณะที่ชาวญี่ปุ่นอยากจะมาท่องเที่ยวในชนบทของเรานะคะ ในเมืองไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่มากมาย แต่เรนะจังเลือกที่จะมาท่องป่าในภาคอีสานของเราค่ะทุกคน สาวชาวญี่ปุ่นผู้นี้เขาได้ยินเสียงนก เสียงกระรอกอยู่ภายในป่าด้วยนะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่เคยสัมผัสที่จะมาแบบนี้นะคะทุกคน ในป่าแห่งนี้ล้วนแล้วมีแต่สมุนไพรล้วนๆนะคะ นี่ก็เป็นต้นข่าซึ่งเรนะจังเขาไม่เคยที่จะสัมผัสกลิ่นข่าเขาก็เลยได้เก็บมาดมดูนะคะ รู้สึกว่าหอมสดชื่นนะคะ ในป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสมุนไพรค่ะทุกคน ประเทศไทยของเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่ทำให้ชาวต่างชาติของเราได้หลงไหลไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน และภาคกลางของกรุงเทพของเรา มีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายที่ชาวไทยของเราทึ่งในความงามของธรรมชาติ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน คนไทยเราต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อลูกๆหลานๆของเรานะคะ และนี่ก็มาถึงแอ่งน้ำค่ะทุกคน แอ่งน้ำเล็กๆอยู่ในกลางป่า ซึ่งก็มีโขดหินเป็นธรรมชาติ ข้างซ้ายก็จะเป็นป่า ข้างขวาก็จะเป็นป่า ดูน้ำเขาใสสะอาดแบบธรรมชาติ ไม่มีว่าจะมีเศษขยะเหมือนอยู่ในเมืองใหญ่ๆที่เราได้เจอมานะคะ ต่อมาเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติและชาวไทยนะคะว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะ ความคิดเห็นแรกนะคะได้กล่าวไว้ว่า ชาวชัยภูมิยินดีต้อนรับอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม บรรยากาศสวยดอกกระเจียวงดงามมาก ช่วงหน้าฝนสดชื่นดีจัง ผาสุดแผ่นดินวิวสวยมากครับ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ไม่ได้ไปมาหลายปีแล้ว เป็นการท่องเที่ยวที่ครบเครื่องสนุกสนานสวยงาม มีสีสันขอบคุณน้องเรนะ และน้องฮีโร่ที่รักประเทศไทย อาหารไทย น้องทั้งสองน่ารัก เป็นกันเองที่สุด พวกเรารักน้องทั้งสองเสมือนคนในครอบครัว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ฉันดีใจที่คุณรักประเทศไทย และสนุกกับการใช้ชีวิตในประเทศไทย ขอบคุณที่พาเราไปดูทุ่งดอกกระเจียว รู้สึกบรรยากาศดีฟินๆที่สุดในโลก ทุ่งดอกไม้หินงาม แปลก อัศจรรย์ บรรยากาศสุดฟิน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ปีก่อนผมไปที่นี่เลย ไม่ผิดหวัง กางเต็นท์ในอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม หมอกลงมาช่วงเย็นมากๆ ตื่นเช้ามาขึ้นไปเจอทะเลหมอก ลงมาเดินเดินดูดเอาดอกกระเจียวหมอกเต็มทุ่ง ดอกกระเจียวสวยสดมากๆ เป็นไฮไลท์ที่ต้องคู่กันเลย หมอกกับดอกกระเจียวครับ ความคิดเห็นต่อมามานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ขอบคุณที่พาเที่ยวนะคะ รู้สึกเหมือนได้ไปด้วยเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ผมก็ไม่เคยไป คนไทยแท้ๆ ชอบขอบคุณที่ให้นำบรรยากาศสวยๆมาถ่ายทอดให้ได้ชมนะครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะได้กล่าวไว้ว่า ญี่ปุ่นไทยคือพี่น้องกัน ของจริงญี่ปุ่นเคยช่วยประเทศเรา เราก็เคยช่วยประเทศญี่ปุ่น น้ำใจญี่ปุ่นกับคนไทยเคยช่วยกันซึ่งกันและกัน ขอให้เที่ยวมีความสุขนะครับ มุมมองต่อมานะคะได้กล่าวไว้ว่า น้องเรนะน่ารักมากๆ นี่แหละคนไทย ทำไมชอบคนญี่ปุ่น เวลาคนญี่ปุ่นมาเที่ยวเขาก็น่ารักแบบนี้ อ่อนน้อมตรงไปตรงมา เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนไทย เวลาเราไปญี่ปุ่น ถ้าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ต้องเที่ยวแบบนี้ จะได้รับการต้อนรับที่ดีเช่นเดียวกัน คนญี่ปุ่นมาเที่ยวไทยปลอดภัยสุดแล้ว ยิ่งไปเมืองรองยิ่งราคาถูกกว่าเมืองหลักเยอะมากๆ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะได้กล่าวไว้ว่า ดีใจที่เรนะกับฮิรูได้มาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวอำเภอเทพสถิตบ้านผมนะครับ อำเภอเทพสถิตเป็นอำเภอที่ไม่วุ่นวายมาก เรียบง่าย อากาศดี ถ้าให้อุทยานบรรยากาศดีๆ ต้องมาแล้วเจอฝนปรอยๆ จะเจอแต่หมอกสวยไปอีกแบบ จังหวะที่ดีคือ สิ้นเดือนกรกฎาคมจนถึงวันแม่คือ สิบสอง สิงหาคม เพราะจะเริ่มมีฝนแต่หลังจากวันแม่ดอกกระเจียวจะโรย ผาสุดแผ่นดินคือที่โปรดของผมเลย หน้าหนาวถ้ามีโอกาสจะมาอีกทีนะครับ หนาวลมแรงพอได้นะครับ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ทุ่งดอกกระเจียวอยู่ไม่ไกลจากบ้านผม แต่ผมยังไม่เคยมีโอกาสไปเที่ยวเลยทั้งสองคนเดินป่ากันเก่งจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า คนชัยภูมิดีใจที่ไปครับ สำหรับผมหน้าผาสุดแผ่นดินสวยงามมากครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ชอบในความสดใสของเรนะ และความใจดีของทั้งคู่ที่มักจะหาความสุข หาความรู้สึกแบบนี้ได้เริ่มยากเมื่อเวลาที่เราได้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ความรู้สึกเหล่านี้กลับค่อยๆหายไปจนเราเกือบลืมไปเลยว่าเคยมีมัน มุมมองต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า อากาศดีและสวยงามมากครับ จังหวัดชัยภูมิคือบ้านเกิดของผม ขอบคุณมากที่พาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิครับ มุมมองต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ไม่ได้ไปนานมาก เปลี่ยนไปเยอะเลย ถนนดีมาก ถ้าย้อนกลับไป สามสิบ ปีที่แล้ว ถนนสูงชัน เดินทางลำบากมาก สมัยนี้ดูดีและน่าเที่ยวมีโอกาสจะกลับไปที่นั่นอีกครั้ง มุมมองต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า เที่ยวเมืองไทยให้สนุกนะคะ รักษาสุขภาพด้วยจ้า มุมมองต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ผมเคยไปชมทุ่งดอกไม้ที่ป่าไทรทอง ซึ่งอยู่ห่างจากป่าหินงามนิดหน่อย ผมขับรถไปที่ที่ทำการอุทยานแล้ว นั่งรถสี่ล้อ มีทุ่งดอกไม้ใหญ่ แต่ไม่มีจุดสนใจอื่นเหมือนป่าหินงาม พี่ๆชาวบ้านคนในพื้นที่น่ารักมาก เป็นมิตรมาก เป็นทริปที่อบอุ่น และธรรมชาติสวยงามจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยเลย รักธรรมชาติ รักพี่ทั้งสองนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ มุมมองต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ถ้ามีโอกาสเรนะไปภูสอยดาวที่อุตรดิตถ์ด้วยนะ ช่วงนี้ดอกงอนนาคน่าจะน่าจะกำลังสวย แต่ขึ้นเขาก็โหดอยู่นะคะ มุมมองต่อมานะคะ ดอกกระเจียวสวยจนขนลุก งามมาก เรายังไม่เคยไปเที่ยวที่นั่นเลยนะ มุมมองต่อมานะคะ ขอทักทายด้วยคำว่าสวัสดีครับทั้งสองท่าน ขอบคุณที่พาเที่ยวภาคอีสาน ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขนะครับ คนไทยก็รักคนญี่ปุ่นมากเช่นกันครับ มุมมองต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ชาวชัยภูมิยินดีต้อนรับนะครับ เรนะ เมืองไทยของเราก็มีดีแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองชัยภูมิหรือจังหวัดต่างๆของทางภาคอีสาน ก็จะมีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขครับ มุมมองต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า เห็นทั้งสองคู่ท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิแล้วเหมือนทั้งคู่ได้อยู่ในบรรยากาศอันแสนเย็นสบาย เหมือนได้เที่ยวสวนดอกไม้ใหญ่ในญี่ปุ่น อย่างที่ทั้งคู่ก็คือดอกกระเจียว ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ที่มีความสวยงามและมีกลิ่นที่เอกเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งช่อดอกและหน่อของดอกกระเจียวสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ และยังได้เที่ยวชมอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม โดยทั้งคู่ได้ถ่ายได้เห็นรูปร่างประหลาดเหมือนของจริง ทั้งเห็นฟีฟ่าเวิร์ฟครับ หินเรดาร์และอื่นๆ แต่เสียดายที่ไม่ได้ไปเที่ยวที่มอหินขาวภายในอุทยานแห่งชาติภูแลนคา ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งในจังหวัดที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสโตนเฮนจ์ไทย คลิปนี้แอดมินก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชม และขอบคุณน้องเรตะและน้องฮิโร่ที่ทำคลิปออกมาให้พี่น้องชาวไทยของเราได้มีความสุขในการท่องเที่ยวไทยด้วยเหมือนกันบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ไปทั้งๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ คลิปนี้หากแอดพูดผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ